สาธุ นี่วัดทุ่งไทร ทางท้ายในวัดทางออกหน้า สวยงาม มาเบิ่งไกลๆ สวยงามดีครับ นี่เป็นทางออกครับ สวยงาม มีต้นไม้ใหญ่ ต้นพะยูง ต้นขาม นี่คือทางออกครับ สวยงาม นี่สิเป็นศาลาอเนกประสงค์ คนตากข้าว หลาย องค์ปู่ยืนตระหง่าอยู่ทางหน้าวัด สวยงามมาก วัดทุ่งไทร เป็นสีทองอร่าม ทะลุเลย สะอาดสะอ้าน วัดสะอาดร่มเย็น เป็นเงา ตรงช่วงนี้แดดร้อน แต่ว่าอากาศร่มเย็นดีมาก เพราะเป็นช่วงหน้าหนาว สวย สีทองสะอาดสดใส สีทองเหลี่ยมยิบยิบยิบ บ่มีรอยน้ำรอยหยัง คลิปนี้ขอจบ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ สาธุ